ชื่อร้านว่า ออกเสียงของกันนะครับ 1 2 3 ฮันสั่ง
อันสั่ง Central World เซฟโน
ฮะ
เอา จาดี
CEO ของร้านกินมา
น่ากินมาก
ก บิงบริงบรี
ปริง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 
พี่แอนเป็นไงบ้างไม่เจอกันนาน
คิ ดถึงมากเลยอ่ะไม่ได้ถ่ายไปประมาณ6 เดือนแล้วว่า
ใช่ไหม
6 เดือนแล้วนะ
6 เดือนเลยเหรอ
เพราะว่าตั้งแต่แบบ ปิด season ไปเมื่อธันวา
ก็วันนี้เราอยู่ที่
Central World Central World
ดังมาก
กลับมาแล้วก็ต้องให้ตื่นตัวแล้วก็เสียงดังรายการเราจะได้ดัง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 
ตื่นตัว ใช่กลับมาวันนี้ก็อยู่ที่ Central World นะครับผม
นี่จะมาแบบว่ากินอาหารเกาหลีจ้ะเพราะว่าหิวมาก
ใช่ วันนี้เราจะมากินอาหารเกาหลีครับชื่อร้านว่าONKIJUNGนะครับผม
ใช่ จากต้นตำรับที่กังนัมสู่ Central World ค่ะ
ใช่ก็ร้านนี้นะครับผมต้นตำรับเนี่ยอยู่ที่กังนัมเนาะใช่ไหมซึ่ง
ใช่ แต่วันนี้มาเปิดที่ Central World แล้ว
Central World แล้วใช่
มีสโลแกนด้วยนะข้าวหน้าล้นต้นตำรับจากกังนัมสู่
อะไร
Central World
ถูกต้องนะครับผมงั้นเดี๋ยววันนี้เราไปกินกันดีกว่าเนาะ
ไปดีกว่าเพราะหิวมากแล้วอ่ะ
ใช่ แอบบอกก่อนนะวันนี้เราไม่ได้มาแค่2คนนะ
ไม่ได้มาแค่2คนนะจ๊ะ
ใช่
เรามากับเดอะแก๊งจ้า
เรามา ใช่ซึ่งเดี๋ยวมีใครเดี๋ยวจะติดตามกันนะครับผมเจอกันนะครับบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับผมที่หน้าร้านชื่อว่า
ถึงแล้ว ออนคีจอง
ออนคีจองนะครับผมนี่นะครับ
ยาฮะ ถึงแล้ว
เขาบอกเลยว่าเป็น number one Korean rice bowl นะครับผม ใช่ไหม
ใช่เลย
ไหนๆวันนี้เรามากินอาหารเกาหลีทั้งทีนะครับก็ต้องมีหนุ่มน้อยเกาหลีของเราหนุ่มน้อยหน้าเกาหลีด้วยนะครับผมครับแขกรับเชิญนะครับเย
ใช่ ใช่ เว้ ย
สวัส้ดีครับอันยองอาเซโยเก้า
แนะนำตัวแนะนำตัว แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
เก้านะครับทุกคนสวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานมาก
ใช
ใช่เขาคือคนแรกที่มาถ่ายให้เลยนะตอนที่เปิดคลิปอะ
่ ใช่ใช่ ใช่
อันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ
ใช่
ด้วยร้านเกาหลี
ชื่อร้านว่า
ออนคีจอง
โอเค <laughs> ไปวันนี้ก็คืออาหารน่าจะพร้อมแล้วเนาะเราเข้าดูกันดีกว่าครับผมไป ปริงปริง โอ้ยอาหารมาเต็มเลย
อุ้ยแบบน่ากินมาก
น่ากินมา ก
น่ากินมาก
ถ้าเรามา3คนก็คงจะพออยู่นะ
แต่เรามากับคุณดำด้วยเซวันเนี้ย
คุณน้ำพึ่งไทยจ้าแต่ชนนะคุณน้ำหน่อยส
เอิ๊นี่ค่ะเข้ามาแล้วชีไม่พลาดนะจ๊ะ
ใช
ตอนนี้ชีกำลังแบบว่ากึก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 อยู่แบบว่า
่ สั่งอยู่สั่งอยู่ไม่พอไม่พอดูแล้วไม่พออะไรอย่างงี้ เขาบอกว่า อาหารที่เป็น best seller ของเขาเลยก็คือนี่นะครับผมนี
นี่ อัน่นี้เรา
ชื่อว่า บูจัก
บูจา
เวสดา
ใช่ไหมบูจักบูจักนะครับผมซึ่งเป็นคือจริงๆแล้วมันคือเหมือนเป็นคล้ายๆด้งอะเนาะแบบว่าเป็นข้าวที่แบบ
บูจา ข้าวหน้า
หน้าเทมปุระไหม
ใช่น้ำกุลา
แล้วก็ไก่ spicy นะครับผมก็เป็น best seller ยกมาดูซิ
นี
ยกมาดูซิ
เอ
่
ให้ดูความใหญ่
เทียบกับหน้า
ใช่ไหมให้กับหน้า แค่หน้าพี่แอนแล้วป้าเลยนะ ใหญ่มาก
เฮ้ยอีดอก
ชิมก่อน
ชิมก่อน
ชิมก่อนทีละอย่าง
อุ้ยมันเพิ่งเห็นว่าแบบมันมีหลายอย่าง
ชิมชิมชิมอ่ะ
เออ
ทำไมกินเล็กจังอ่ะพี่เซล
เนี่ยค่ะ
อืม อร่อยนะ
อุ้ยอร่อยจังเลยอ่ะ
ที่คนไทยรู้จักกันดีนะครับผมก็คือ
สมอลดอล
แซลมอนดองนะครับผมนี่ เอาจริง
ไม่แต่ว่าเราอยากรู้ว่าแซลมอนดองที่นี่จะต่างกับที่อื่นยังไง
เขาบอกว่าเป็นแซลมอนดองแบบว่าที่เป็น ต้นตำรับของเกาหลีใช่ไหมแล้วก็ขายดีมากที่เกาหลีด้วยอ่ะ
ใช่ เหมือนเดิมจากกังนัมสู่ Central World
ใช่ครับอ่ะ น้องก้าวกับพี่แอนชิมเลยจิ้มไข่ตอก
แต่เซฟกินเผ็ดไม่ได้ไง
ไข่ตอกไข่ฮะตอกไข่ด้วยตอกไข่ฮะตอกไข่
จอกไข่แล้ว
โอ๊ยทำไมหนีบ
อะไรเนี่ยเกาหลีแท้ปะเนี่ย
เกาหลีแท
เอ้อ
แต่วันนี้แบบว่าแบบ
เออ
ขีดไม่เกิน
อ่า
กินไม่ขึ้น
แซลมอน
เผ็ดปะถ้าไม่เผ็ดลองชิม
เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดหรอ
ลองกินก่อนเดี๋ยวเธอเผ็ดๆนะแต่ลองก่อนลองแบบนิดๆอ่ะลองแบบนิดๆอ่ะ
ชิมอ่ะชิมลองชิม นิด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 ลองดูนะ
อร่อย จิ้มไข่อร่อยเลย
อร่อย
อ่า
ดีๆนะ ลวกแล้วลวกแล้ว
เดี๋ยวก่อนก่อน ข้าวอร่อยมากเลยอ่ะ
อุ้ยอร่อยจังเลย
ข้าวหอมมาก อืม เออ อร่อยจริงข้าว เรื่องอะไรเรื่องอร่อยจริงข้าว
อืม
อร่อยจริงนะ
อืม
กินข้าวอร่อยมากก็คือไข่เขาอะมันหอมอะ
อันนี้คือชิมนะแต่ว่า
เอาชิมชิมชิมเฉย
ชิมไปชิมมาจะหมดแล้ววะ
<laughs>
ๆอร่อยจริงเออ มาต่อไปเขาบอกว่าขายดีมากๆของที่นี่เนาะ
อันนี้อะ
โทฟูชิเกะ
โชฟูจิเกะจริงๆมันก็คือ
โทฟูชิเกะ
โทฟูชิเกะ
คล้ายๆแบบ คล้ายๆซุปกิมจิ คือจริงๆอ่ะที่เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกแบบว่า ส่วนผสมได้ไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อแล้วก็หรือซีฟู้ดซึ่งวันนี้เรามีพี่แอน
ใช่
เป็นอิสลามเนาะแอนก็ไม่ทานหมู
ใช่
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เดี๋ยวเวลาเริ่ม
นี่ฮะคนกันไหมคนกันไหม
อ๋อ มันต้องตีไข่แตกก่อน
ตีไข่ให้แตกก่อน
ไปก่อยก่อน
เอิบ
เออคนเข้ากัน ควันแบบ
ฟันแบบร้อนๆบอกไว้เลยนะเนี่ยมาแบบแห้งๆมาคือรู้เรื่องเลยเพราะว่า Central World เปิด10
จุก ไม่รู้อะ ชิมก่อนละ
โมง
มาแบบแห้งๆเลยเหรอ
เออหอมมาก จริงจังอันเนี้ย คือแบบขอเริ่มจากเนื้อก่อนเลย
แค่ชิมนะเธอเนาะ
แค่ชิมแค่ชิมแค่ชิม
แค่ชิมจนหมดแล้ววะ
ข้าวหน่อย อืม นี่ชิมใช่ไหม
ชิม
นี่ชิมจริงๆเหรอ
ชิมสิ
อันนี้หอมอันนี้หอมอันนี้หอม
รส
อร่อย
รสรส
อันนี้อร่อยจริง
อร่อย
ติบติบติบ
เราก็ไม่ได้เผ็ดมากด้วยนะแบบใครแบบ
ไม่ได้เผ็ด
มันไม่เผ็ดเลยแต่เซฟนั่งกินได้อ่ะ
ถ้าคุณเซฟกินได้อ่ะคือจบเพราะคุณเซฟก็กินเผ็ดไม่ได้
ใช่
ใช่ไปนี้ก่อนดีกว่า
อ่ะ
คือ อาหารเกาหลีส่วนใหญ่อ่ะคือคนไทยอ่ะก็จะแบบไก่ทอดเกาหลีไก่ทอดเกาหลีเนาะซึ่งที่นี่เขาก็มีไก่ทอดเกาหลีเหมือนกันแล้วเขาบอกว่าอันนี้คือสูตรต้นตำรับ
ต้นตำรับ
นะครับผมใช่
จาก
เรียวลองพริกนะ
อะไรดีอ่ะ
เอาตรงที่ไม่ติดพริก
กินพร้อมกัน
ไม่เผ็ดอ่ะเอาตรงนี้แล้วกัน นี้เล็กก่อนอ่ะ
ไปหนึ่งสองสามเชีย
ชนชนชนเชียร์ เชียร์
ร์
อืม
อร่อย อยากกินเลยอ่ะ
อืม
นี่อร่อยจังเลยอ่ะ
อร่อย อืม
ไม่มีหัวขาวด้วยเหรอน่าอร่อยอย่างเงี้ย
แล้วของร้านนี้หอมเนาะ
จริง
ไม่มีแค่รสชาติอย่างเดียวปะคือมันมีกลิ่นอ่ะตามมาด้วย เอาจริงป่ะมันดูเหมือนเผ็ดนะมันไม่เผ็ดเลย มาแล้วมันไอ้ทีนึงขอทีนึงอร่อยเนี่ย จริงจัง
พี่เซฟชอบ
เนี่ยจิ้มมันเนี่ยก้าวพี่แอนจิ้มขาวๆด้วยอ่ะ
อร่อย
มันมีความแบบนัวๆเว้ยแล้วมันก็หอมมาขึ้นมาอย่างเงี้ย อร่อย ทิชชู่เลย อร่อยไหม เป็นไง
อร่อย
อืม อ่ะ
ต่อไปมาถึง
พระเอก
พระเอกของงาน
ใช่จบ
พระเอกของงานชื่อว่า
ฮันสั่ง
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 ออกเสียงของกันนะครับ1 2 3ฮัน
ฮันสั่ง
ฮันสั่ง
สั่ง ยกกล้องขึ้นมาด่วน ยกกล้องขึ้นมาด่วน
นี่จก
นะพี่แอนคนละข้าง
อ่ะ
เวลาเสิร์ฟต้องเสิร์ฟ2คนนะครับเสิร์ฟคนเดียวไม่ได้นะครับโคตรใหญ่มากเพราะนะฮะเขาก็จะมีแบบว่าซีฟู้ดเนาะมีข้าวมีน้ำซุป
ใช่ ใช่ แล้วก็ไข่ดอง
มีไก่ทอดแล้วก็มีเทมปุระเนาะใช่ไหม
แล้วก็มีไข่ดองด้วย
ไข่ดองด้วยนี่
ด้วย
เห็นปะ
ก็จุใจไปเลย
จุใจไปเลยใช่
ใจไปเลยจ้า
ไม่อิ่มให้มันรู้ไป
คือเรียกว่าแบบสั่งอันเดียวอ่ะเหมือนได้ไปเที่ยวเกาหลีนะ ไม่ได้เที่ยวเกาหลีนะครับ ครบไหมพวกเกาหลีเลยไหม
คือชุดเนี้ย
ได้
มาคนเดียวถ้าเกิดแบบว่า กินแบบแกล้งๆอ่ะชุดนี้ชุดเดียวก็อิ่มแล้วนะดูดิกุ้งตัว
อืม
เฮ้ยมีตัวหอมมาก
อุ้ย
พี่แอนเอาอีกแล้วนะ
อ่ะปูก็ปูวะ
ปูนี่เอาโชว์หน่อยโชว์คุณผู้ชมหน่อยเร็ว
นี่คือปูนะจ๊ะ
มือแล้วจ้า
อืม
รส
จัดไป
ดูเนื้อจุก
เนี่ยครับ
จิ้มปึ๊บ ปึ๊บเบอร์
เปิบ แล้วก็
อ้าม
ๆรส
ขอข้าวหน่อยอร่อยเลย จริง อร่อยจริงอันเนี้ยมันมีส่วนที่มันไม่เผ็ดอ่ะทุกคนแล้วก็
คุณเซฟโน้ต
ฮะ
เอา
รบกวนด้านนี้ครับ
ใช่ใช่ไหมมึง ใช่ใช่ไหม
เมื่อกี้พระเอกต่อไปพี่ชายพระเอกมาแล้ว
พี่ชายพระเอกมาแล้ว
พี่ชายพระเอกนะครับนี
นี่
นี่พี่ชายพระเอกมาแล้ว
จันจาน
เขาบอกว่ามาที่นี่อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือข้าวหน้าหมูนะครับผมนี่น่ากินมาก
อันนี้ต้องให้คุณ ดำเขารีวิวป่ะ
เขาบอกว่าหมูที่อร่อยมากไม่มาไม่สั่งไม่ได้
จริงโลด
อ่ะ
ยังมีอีกหนึ่งอย่าง
อร่อยข้าวด้วย
อร่อยมาก
เออมาอีกแล้วอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ ร้อนเหรอ
อืม
ข้าวผัดกิมจิชีสนะครับผม
กิมจิชีสนะจ๊ะ
ร้อนๆนะคุณนานาเดี๋ยววางก่อน
วางก่อน
ดำ
อันนี้
นี่
โอ้ยชีสแบบชีสฉ่ำๆป่ะชีสฉ่ำๆใช่
ชีสฉ่ำๆเวอ ร์
สาหร่ายด้วยสาหร่ายคนหน่อย
ฉ่ำๆ
ฉ่ำๆเวอร์
ดูดิโอ้ยความชีสนี่
นี
โอ้ย่
ดูดิ
มา อ๋อ
กินแบบร้อนๆ
เป็นไงร้อน
น่าจะร้อนนะลูก
ดำอันนี้ดีนะดำ
อร่อย
ใช่ ลองเย็นก่อนค่อยกิน
อร่อยมาก กดไลค์
โอเค
ต่อไปนะครับ
และ
ของคนสาย healthy
สาย healthy แบบคุณดำอันนี้ถ้าเป็นน่ารักน่ารักแบบคุณดำต้องแบบแนวนี้แต่เราก็ได้
healthy ชิมหน่อยชิม healthy
ชิมหน่อย
ขอชิมแซลมอนเลยแล้วกัน
สลัดแซลมอนแล้วก็กิน
เลิศ
แล้วก็
แซลมอนเลย
ใช่ ผัดแซลมอนคือเน้นแต่แซลมอนนะฮะแล้วมีเขามีอะโวคาโดป่ะไม่ใช่
เลิศ
อ่าฮะ
ผัก lettuce ต่างๆอะไรต่างๆชิมสิอ่ะอุ้ย
อืม
เลิศ
แซลมอนเหลือสองตัวแล้ว
ต้องคนละอัน
อร่อยมาก
สองชิ้น
เลิศ
อร่อยนะอร่อย
อร่อย
ได้อยู่
อ่ะกินผักหน่อยกินผักหน่อย
อืม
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 อร่อย
คือมันมีน้ำสลัดมาด้วยนะ
น้ำสลัดเขาอะอร่อยไอ้ที่ราดตรงเนี้ยอร่อย
ไหนอ่ะ นี่เหรอ
มีอันนี้มาด้วย
อ่ะราดสลัดหน่อยอ่ะ สลัดหน่อย ลอง นี่พอจิ้มได้สลัดอ่ะ
ครีมชีสอันนี้พี่เซฟน่าจะชอบ
มันมีความแบบ ก็เหมือนทั่วไปอ่ะ
อืม
ก็หอมนะ น่าจิ้มดูหอมหอม
รส
ลองเลยครับ มา เชื่อว่าทุกคนน่ะที่มองอยู่ก็จะอยากมองเห็นอยู่ว่าในแก้วเราคืออะไรซึ่ง
ของพี่แอนนาหมดแล้วนะ
หมดไปแล้วจ้าเขามีชื่อว่า มิโช
มิโชะ
มิโช
อร่อยจริงเพราะว่ากินไปเรื่อยๆจนหมดแล้วว่า
มิโชนะครับ คือมิโชเนี่ยขออธิบายนิดนึง เมื่อกี้นะที่คุยกับ CEO เจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าที่เกาหลีเนี่ยเขาจะฮิตมาก มันเป็นแบบว่าเครื่องดื่มที่คนเกาหลีชอบกินเพราะว่ามันมีเรื่องของ beauty
ใช่ช่วยในเรื่องความ
กินแล้วแบบเห็นป่ะหมดแก้วดูผิว
ผิวขาวมาก
โอ้ ฉ่ำดูดิออร่าเข้าหมดแล้วเห็นปะ
ใช่
เขาก็จะเสิร์ฟพร้อมน้ำแล้วก็มี
แล้วก็ผลไม้ท็อปปิ้งผลไม้
เขาเรียกว่า ท็อปปิ้งต่าง
เห็นไหมคือเหมาะมากคนรักสุขภาพ beauty เนาะ healthy อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะก้าวกินสิ ลองชิมสิผิวจะเป็นไงบ้างชิมสิ
ๆแก้วมังกร
แล้วมังกร
แต่ว่ากินผิดข้างเวอร์กินเปลือกเข้าไปด้วยเวอร์
เห็นไหมผิวขาวเลย
เออผิวขาวเลย
เออ
โอเค
ดูหน้าสิเห็นไหมออร่าขึ้นเป็นเกล็ดๆเลยเห็นไหม ชนแก้วทางชนแก้วจ้า
ไป
เชีย ร์ชิม
อ่า
เห็นไหมเสริมความผิวดี
ผิวดี
เสริมความแบบหน้านุ่ม
ใช่
อร่อยมาก Say hi
จาด
นี่นะครับอันนี้เป็น
ี
CEO ของร้าน
น่ารักมาก
ONKIJUNG นะครับทักทายหน่อยอีกเข้าไปใกล้ทักทายหน่อย
Nice to meet you, see you guys. I'm Kun Jin. So I'm from Korea, and <laughs> this is my brand. Please come and enjoy. I will be staying here. Thank you.
Thank you ขอบคุณครับ เอออร่อยจริงทุกคน อันนี้คือไม่ได้อวยเลยนะ ไม่ได้แบบว่าเขาให้มาถ่ายแล้วเราอวยนะ
ใช่
จริงๆ เพราะว่ามันอร่อยจริง
นี่ดูดิหลักฐานร่องรอยของสองเรา
ๆใช่ แล้วพวกเราก็เป็นสายอาหารเกาหลีอยู่แล้วด้วย
ใช่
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 ร้านอาหารร้านไหนที่อยากจะให้เราไปเยือนก็ติดต่อมาได้ที่คุณดำนะเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์คุณดำไว้ให้
ใช่ ให้ไปเยือนนะจ๊ะ แต่ขอเตือนก่อนนะอาหารที่จะให้เราไปอ่ะขออาหารแน่นๆได้ไหมอ่ะ อาหารต้องแน่นๆนี่แน่น
นี่ก็แน่นแล้วยังแน่นกว่านี้อีกเหรอ
แน่นเห็นปะ
<laughs> จะให้แน่นเหมือนหน้าคุณเซฟก็ไม่ได้ป่ะ
มีแน่นกว่านี้นะ ขอโทษค่ะถ้าธรรมชาตินะครับ
เออ
แฟนคลับหลายๆคนเรียกร้องแบบว่า เราไปไหนก็คนถามว่าไม่ถ่ายแล้วเหรอรายการเนี้ย
ใช่ ไม่ถ่ายแล้วหรอไม่ถ่ายแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่ถ่ายแต่บางที เราไม่ได้ตัวคนเดียวไงการไปถ่ายมันก็มีหลายคนก็ต้องช่วยกัน่ทำช่วยกันแล้วก็เซฟบางทีเซฟก็มีงานเยอะบางทีตัดต่อไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไปได้
ใช ใช่ คืองานเราเยอะมากแต่ตอบไม่ทันคิวไม่ว่างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ตัดต่อไม่ทันแต่ถ้าแบบ ก็ตัดต่อทัน
เออถ้าอันนี้มาก็จะตัดต่อเร็วใช่ตัดต่อเร็วมาก
ตัดต่อเร็วมาก
แล้วก็คาดว่าหลังจากนี้ไปเนาะเราน่าจะทำแบบจริงจังขึ้น
ใช่
เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบว่าน้องๆที่น่ารัก น้องๆน้องๆนักแสดงแล้วก็แบบว่าพวกแบบน้องๆคิวบอยอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมจะมาร่วมแบบ
ใช่ ใช่ แล้วถ้าอยากได้นักแสดงคนไหนมาอยู่ในรายการเราก็ติดต่อให้ได้นะ
ใช่น้องๆเนาะน้องๆคิวบอยเนาะ
ใช่
หล่อๆน่ารักเนี่ยมาทุกคนเห็นกันแต่ว่าพาเขามานั่งคุยนั่งกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ให้เขาได้ออกในช่องว่าคนนี้เป็นใครทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออหรือบางทีอ่ะเราก็จะกินแต่แบบร้านที่เรารู้จัก
ใช ช่
บางทีน้องๆก็อาจจะแนะนำร้านอาหารอื่นๆที่แบบว่าเรายังไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ให้แนะนำเราได้เลย
หรือว่าอยู่ตามซอกตามซอยตามหลืบ
ตามซอกตามซอยเราชอบเรา love เวอร์
หลืบๆนี่พี่แอนชอบ
ใช่
ซอกซอกซอยซอยพี่แอนชอบ
ใช่
พี่แอน
อ่ะ
สายตาโฟกัสที่กล้อง
ก็แบบว่าเออมองมองมองนู่นนอนนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยมาทานข้าวอะไรอย่างงี้
เออใช่ เนาะก็อร่อยดีเนาะวันนี้
อร่อยดีรสมาก
ก้าวเป็นไงบ้างอ่ะ
อร่อย เหมือนกินที่เกาหลีเลยอ่ะ
ใช่
มาแล้วก็อย่าลืมนะครับ สั่งเหมือนที่เราสั่งกันนี่แหละครับ เพราะว่าสิ่งที่เราเลือกคัดสรรมาเนี่ย ก็คือแบบเป็น best seller แล้วใช
Best seller แล้ว
่
มาถ้ามา Central World หิวข้าวให้นึกถึงร้านนี้ได้เลย
ถูกต้อง นึกถึงอาหารเกาหลีอย่าลืมนึกถึง ONKIJUNG นะครับผม Central World ชั้น 6 นะครับ
ใช
เย่้
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Safe House นะครับ แล้วก็รอติดตามคอนเทนต์ต่อ ๆ ไปของพี่เซฟ แล้วก็พี่แอนนาด้วยนะครับ
เย้ขอบคุณฝากรายการหน่อยนะ
เย้
ชื่อรายการ Safe-annทั่วร์กินจ้า
ใช
ติดต่อได้ที่ช่อง
่
Safe House เนี่ย ขึ้นไว้เลยกริ๊งดิ้งดิ้งดิ้งอะไรอย่างงี้
จริงๆเลยนะครับผม ใช่ กินหมดทุกอย่าง
หมดทุกอย่างก็ดูดิ
ไปหมดทุกที่
เออ
คุ้มแน่นอนเพราะว่าจ้างไปกินหมดตลอด
น่าไปกินหมดตลอดใช่
ใช่
ดูไซส์ด้วย
หรือไซ
ไม่ได้ไซส์เราไซส์คุณดาว
ใส่คุณดำ
แรงมาก
โยนอยู่หลังกล้องก็โยนได้
หลังกล้องก็โยนทีมงานคุณภาพ
ทีมงานคุณภาพ
ใช่
จัดเต็ม
ใช่ อิ่มมากอิ่ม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 
อิ่มมาก เดินไม่รอดแล้วเนี่ย
โอเค
โอ้ย
เป็นไงบ้างอิ่มไหม
อิ่มมาก
อิ่มมาก
อิ่มมากดูสิ
ดูดิ
คือพี่แอนน่ะไม่ได้กินแค่คนเดียวนะ พี่แอนกินเผื่อเด็กในท้องด้วยประเด็น
เขาท้องอยู่
ท้องอยู่ใช่
ใช่
คือเราสั่งกันเยอะมากเห็นไหมแบบเป็น10อย่างได้เนาะคือไม่ว่าจะเป็นทั้งซีฟู้ดทั้งเนื้อทั้งหมูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
คือพูดเลยว่า อร่อยจริงๆครับผม
คือสั่งมาแล้วรอบนึง
เออ
ก็
ก็สั่งอีก
สั่งอีก
สั่งอีกรอบ
คุณดำเขาสั่งปะ
ไม่นี่ไม่ใช่เราสั่งเลยนะแล้วก็นั่ง
คุณดำเขาสั่งเออคุณดำสั่งนะ
ขณะที่เราถ่ายรายการกันอยู่ก็นั่งเปิดดู
วันนั้นเปิดใหญ่เลยอ่ะ
เปิดใหญ่กินอะไรดีเออ
ใช่แล้วก็สั่งมา อันนี้น้องอยากกิน
น้องว่าพี่ชอบ
น้องเนี่ยน้องว่าพี่ชอบเออกูชอบก็ได้
น้องว่าพี่ชอบ แต่ว่าหมดแล้วกูยังไม่ได้กินเลยจ้า
เออชอบให้มึงก็ได้
จริง ก็เอาเป็นว่าฝากร้านนะครับผม ชื่อร้านว่า ก็ฝากร้านนะครับผมกับร้านที่ชื่อว่า
อนชีจ่อง เย
เย้นะครับผมอยู่ที่
้
Central World นะครับผมชั้น 6 นะครับผมอยู่ติดกับร้านหนังสือชื่อร้านว่า
โอ้ พี่โน
Kinokuniya นะครับผมนี่ก็ปุ๊บมาก็จะเจอเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับผมเซฟแอนบอกว่าอร่อย
แอน
confirm
confirm
เย
เย้้
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้
ลืมกดไลค์กด Subscribe ดิ่งกริ๊งกริ๊ง
ง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผั
คร
มบ๊ายบาย
บสวัสดีครับ